ยายกลับมาแล้วน้องท่าน กลับมาแล้ว อาการเป็นยังไง เหนื่อย <laughs> กลับมาแล้ว เอาพัดลม
ปวดตาอะไร
เหนื่อย อยากกลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูผลงานก่อน ถึงกิโลหรือเปล่านี่ โอ้ ได้ประมาณ 1 โล
พายอะไรไปเลยนะ
มีฝ้ายผสมด้วย นี่เผาะฝ้ายเริ่มออกแล้วท่าน ผสมกัน แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปแยกกันอีกทีนึงถ้าขายนะ กลับมาแล้ว ต้องมียาดมด้วย อาการไม่ค่อยดี หาวดองๆ อยากไปหาเห็ด อาการไม่ค่อยดี <laughs> ไปอีกบ่พรุ่งนี้นะ พอแล้ว <laughs> ดมยาดม เอา พรุ่งนี้พอแล้ว โอ้ ไม่ขายบ่ เอาไว้กินบ่ <laughs> มันบอกไม่ขายนะ เอาไว้กิน เนี่ย เอาไว้กิน นี่ท่านกลับมาแล้วหนึ่งราย ส่วนที่เหลือเขาไม่กลับบ่
กำลังไปอ่ะ
โอ้ กำลังเดินตามหลังมา
มันเป็นข้องนี่นะ ปลูกชะมังนี่อะไร
เขาเต็มข้องกันหมดแล้ว นี่
ไปเป็นข้องนี่เชียว
อันนี้นะไม่เต็มบ่ โอ้ ได้กันคนละ 2-3 โล ไปอีกหรือเปล่านี่ ไปย้ายป่าบ่
หมดยังเลย
โอ้
เหมาะของแบบนี้
เจ้านะวะกี่นะ ไม่เจ้าวะ เอา นี่ทุกท่าน นักหาเห็ดกลับมาแล้วหนึ่งราย ไม่ค่อยไหว อาการไม่ค่อยดี <coughs> หาเห็ด กลับมาแล้วหนึ่งราย ส่วนที่เหลือยังอยู่ในป่า ไม่รู้จะออกมาตอนไหน ที่ปนูนล่ะ
เนี่ย โอ้ย เชื่อมันนะ
นี่สิงล่ะ เอาตะกี้ แต่ว่า เจียเยอะ ปลาหมึกก็ตะกี้แหละ จะปลาหมึกอีกนะกี้นะ ปลาหมึกอีก นะ กินข้าว
เนี่ย ไม่เจียปลานูนเลย
เดี๋ยว
เนี่ย โอ้ย เชื่อหัน บุญเนาะ
ข้าวปลาไม่กินหาแต่เห็ด เป็นลมในป่าไม่รู้เลย ปลาหมึกเนี่ย เปิดพัดลมให้พร้อมนี่ เมื่อออกมากันสักที ดูนะท่านเริ่มออกมีแดดแล้วเมื่อกี้ฝนตก
เนี่ยหืมนั่นนะ เนี่ยลองก็ ไปอ่อนพื้นอิงไปอ่อนพื้นเนี่ยไปเลยหลักของมือนะ
ตอนนี้นะไร้วี่แววที่จะออกมา เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้แดดออก
ไม่ค่อยเชื่อมือ
เอาเข้าไป นี่เปิดพัดลมแบบเย็นๆเลย อันนี้ก็กินน้องงัวนะทุกท่าน แล้วก็ปลาหมึกแห้ง กล้วยกล้วย นะ ระวังรอ ไม่รู้เขาจะกลับกันหรือเปล่าเที่ยงนี้ไม่ออกมากินข้าวกันเลย
ขอข้าวตอนนะ
อ่ะโอเคครับผม เบื้องต้นได้ประมาณเต็มข้องเพิ่นไม่ขายนะพี่น้องเอ้ย ไม่ขายเก็บไว้กิน เพราะว่าน่าจะมาวันนี้วันสุดท้ายแล้วล่ะ พรุ่งนี้น่าจะไปทำอย่างอื่นแล้ว เพราะว่าเห็ดเผาะมันเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว ถ้าฝนตกก็คงจะมาอีกแหละดูทรง แต่ฝนไม่ตกก็ไม่มาแล้ว ฝากไว้ในทุกท่าน สวัสดีครับ